สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอรไกลบ้านนะคะ วันนี้ออนพาอยู่จุดชมวิวของเมือง Samos ประเทศกรีกนะคะ จุดที่ยืนก็คือจุดชมวิวของเมืองนี้นี่เองนะคะ เมืองนี้นะคะจะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขา และริมทะเลนะคะ เป็นเมือง สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่น่ามา เที่ยวมาพักผ่อนนะคะ เรามองนะคะ เรามองจากด้านบนนะคะ ก็จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม บรรยากาศวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ร้อนอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ เดี๋ยวเราไปดูทิวทัศน์สวยงามวิวสวยๆด้วยกันของเมือง Samos นะคะ เราจะมองจากด้านบนลงสู่ด้านล่างก่อนนะคะ ดูรอบๆเมือง Samos ด้วยกันเลยค่ะ จากที่ จุดชมวิวด้านสูงนะคะ ก็จะพาลงมาด้านล่างเพื่อที่จะ พัก จุดชมวิวนะคะของเมือง Samos นั่นเองนะคะ เราก็จะพาดูวิวทะเลสวยๆนะคะของอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะมองเห็นด้วยภูเขา หมู่บ้านตั้งอยู่ริม ทะเลนะคะ มองแล้วสวยงามไปอีก มุมหนึ่งนะคะ ตึกสีขาวที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นจุดเทียบท่าเรือของเมือง Samos นะคะ การเดินทางของ เมือง Samos นะคะ สามารถเดินทางได้ทั้งทางเรือ ทางรถยนต์และทางเครื่องบินนะคะ เรือที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นเรือ เดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวขนส่งสินค้าจากเมือง Samos ไปยังเมืองอาเทนนะคะ จากอาเทนมายังเมือง Samos นะคะ เรือ นะคะก็จะ สามาร รับประทานอาหาร นอนพัก หรือว่าจะค้างคืนก็ได้นะคะ เรือนี้นะคะก็จะจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือเมือง Samos นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆของเมืองนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ คลิปนี้ออนก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อรไกลบ้านด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย